โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดูวิดีโอไงนะครับ ให้ได้รับเงินนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้ทำรายได้อยู่ที่ สามสิบสองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเหรียญนะครับ หรือว่าถ้าเกิดตีเป็นเงินเนี่ยก็จะประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ สนใจที่จะ หารายได้นะครับ จากการดูวิดีโอเนี่ยผมก็แนะนำให้ดูให้จบนะครับ เพราะผมขออนุญาตสอนละเอียดนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้คลิปเดียวเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับ ดูวิดีโอผ่านแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ก็จะสามารถที่จะทำเงินให้กับเราได้นะ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ดูอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ หรือว่าผู้ใช้เก่าเนี่ยก็สามารถจะเล่นได้เช่นกันนะครับ ก็วิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ย เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดตามผมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีแอปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ วิธีการนะครับดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ บนหน้าจอมือถือท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีสามเหลี่ยมเล็กตัวนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของคำว่าลิงก์นะครับ ตรงลิงก์สีฟ้านะครับ ช่องแรกนะครับ แล้วกดเข้าไปหนึ่งทีได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ตรงลิงก์สีฟ้าหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะพาเรานะครับเด้งเข้าไปสู่หน้าต่างของเบราว์เซอร์นะครับ หรือหน้าต่างของ Google Chrome นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะพาเรานะครับเด้งเข้าไปสู่หน้าต่างของเมนูการดาวน์โหลดนะครับ อ่ะก็รอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำการดาวน์โหลดตามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็แนะนำให้กดคลิกลิงก์นะครับ มันก็จะพาเรานะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ แล้ววิธีการเนี่ยทำไงนะครับ ก็อย่างที่มันบอกเลยนะครับว่าตรงนี้นะครับก็คือดาวน์โหลดนะครับ ก็คือกดผ่านลิงก์แล้วนะครับ ตรงใส่โค้ดนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นในส่วนแบบนี้จริงๆเนี่ย มันก็จะมีให้เรานะครับทำการใส่โค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยเอามาจากไหนนะครับ ผมก็จะแปะไว้นะครับใต้ description เช่นกันนะครับ ก็ลองกดดูแล้วก็สามารถที่จะเอาโค้ดนั้นนะไปกรอกได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะได้รับเงินด้วยนะครับ การดาวน์โหลดผ่านลิงก์เนี่ย ก็ยังสามารถที่จะได้รับเงินด้วยนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดแล้วก็เข้าร่วมตัวนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีเลยนะครับ หลังจากนะครับที่เรากดเข้ามานะครับ มันก็จะให้เรานะครับทำการเลือกว่าเราจะไปทำการดาวน์โหลดต่อที่ไหนนะครับ เราก็เลือกส่วนของ Google Play Store นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตั้งก็แนะนำให้กดติดตั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่กดเข้ามาหน้าแรกนะครับของแอปพลิเคชันนะครับ ใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยเล่นในส่วนแอปนี้มาก่อนนะก็กดเข้ามาตรงฉันมุมขวาล่างนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ เพื่อนมันก็ลงทะเบียนได้นะครับ ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ หรือว่า Gmail Facebook นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยสะดวกเลยนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ขึ้นเนี่ยก็กดเข้ามาตรงฉันนะครับ ก็จะเห็นตรงมุมบนซ้ายนะครับ ข้างๆชวนเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็คือตรงเอ่อตรงรูปเหรียญนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีเลยนะครับ มันก็จะพาเรานะครับเด้งเข้าไปสู่หน้าต่างของกิจกรรมนะครับ ก็รอสักครู่นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะมีให้เราทำการ ดูวิดีโอแล้วได้รับแต้มรับเหรียญนะครับ หรือว่าจะมีที่เรากรอกโค้ดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ใช้เก่าเหมือนผมเนี่ย ก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่มี หน้าต่างให้เราทำการดูวิดีโอเพื่อที่จะได้รับเหรียญนะครับ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์นะครับ ก็จะสามารถที่จะได้รับเหรียญหรือว่าได้รับเงินฟรีด้วยนะครับ อาจจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับทางแอปด้วยนะครับ บางทีอาจจะได้มากได้น้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับทางกิจกรรมเขาด้วยนะครับ เพราะนั้นนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกประเภทก่อนนะครับ สำหรับใครนะครับที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ การดูวิดีโอเนี่ยมันจะสามารถที่จะได้รับเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญเอามาจากไหนนะครับ ก็คือเหรียญพวกนี้แหละนะครับ ที่ผมได้รับเนี่ยสามสิบสองล้านกว่าเหรียญเนี่ย มันได้มาจากไหนนะครับ ส่วนแรกนะครับที่ผมได้เนี่ยของผมเนี่ยก็จะได้มาจากการเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนที่สองนะครับที่ผมได้ก็คือจากการที่เพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้ดาวน์โหลดผ่านลิงก์นะครับ อาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าการที่เรานะครับจะเข้ามาเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องมี ไอ ดี มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นผู้ใช้ใหม่จริงๆอ่ะนะครับ ก็จะสามารถที่จะดูวิดีโอนะครับ แล้วได้รับเหรียญน่ะ มันก็จะมีภารกิจให้เรานะครับทำรายวันนะครับ อย่างเช่นการดูวิดีโอ สิบ นาทีนะครับ ก็จะได้รับกี่เหรียญกี่เหรียญนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ใช้เก่า มันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่มีที่ให้เราทำการดูวิดีโอแล้วได้รับเหรียญนะครับ ซึ่งก็จะมีทางเดียวที่เราสามารถที่จะทำได้ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ อ่ะหลังจากที่เรานะครับแยกประเภทของตัวเองนะครับ ว่าเราเป็นผู้ใช้เก่าหรือว่าผู้ใช้ใหม่เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ แต่ละคนนะครับ หรือว่าแต่ละผู้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้เก่าผู้ใช้ใหม่นะครับ สามารถที่จะทำได้เหมือนกันเนี่ยก็คือการเชิญนะครับ วิธีการนะครับก็ได้ทำการสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็คือกดเข้ามาตรงเชิญตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีให้เรานะครับ แชร์ไปที่ Message หรือว่า Facebook บัญชี ไลน์ หรือว่าอื่นๆนะครับ แต่ว่าทางที่ดีนะครับ ผมขอให้คัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นก็ขึ้นคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ลิงก์ที่เราคัดลอกเนี่ยไปเพื่อนๆดาวน์โหลดผ่านลิงก์นะครับ การที่เพื่อนของเราดาวน์โหลดผ่านลิงก์แล้วก็ลงทะเบียนผ่านลิงก์ของเรานะครับก็จะสามารถที่จะได้รับเหรียญ ก็อาจจะขึ้น อาจจะมากอาจจะน้อยนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนที่เราเนี่ยให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับหากเพื่อนที่นะครับดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเขาทำภารกิจครบนะครับคือการดูวิดีโอบนแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยเป็นเวลาสามวันนะครับ ก็จะได้รับในส่วนของ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับ ก็ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับน่าจะเท่ากับหนึ่งบาทนะ หนึ่งแสน เหรียญเนี่ยก็จะประมาณสิบบาทหรือเปล่านะครับหนึ่งล้านเหรียญนะครับก็จะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เหรียญพวกนี้นะครับก็จะสามารถที่จะได้รับทั้งหมดนะครับหากเพื่อนของเราที่เราเชิญมาเนี่ยเขาทำภารกิจครบนะครับในส่วนของสิบสี่วันนะครับก็จะได้รับในส่วนของตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดได้นะครับก็ จะได้รับตามเหรียญเลยนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับก็คือการดูวิดีโอผ่านแอปพลิเคชัน TikTok นะครับซึ่งวิธีการดูวิดีโอนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยอยากจะสอนเท่าไหร่นะก็กดเข้ามาตรงหน้าหลักนะครับแล้วก็เลื่อนไปนะครับดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับจนมันครบนะครับนาทีที่เขากำหนดนะครับเราก็จะได้รับเหรียญเองนะครับเพราะนั้นเนี่ย สำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่เนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะดูวิดีโอแล้วได้รับเหรียญด้วยนะครับก็จะได้ทั้งสองแบบเลยนะครับแบบแรกคือการเชิญเพื่อนนะครับ แบบที่สองก็คือการดูวิดีโอนะครับแต่สำหรับผู้ใช้ผู้ใช้เก่าเนี่ยจะสามารถที่จะทำได้แค่อย่างเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้เก่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีเพื่อนเยอะนะครับ ก็จะสามารถที่จะได้รับเยอะนะครับแต่ว่าหากใครที่ไม่มีเพื่อนเลยนะครับแล้วอยากที่จะเข้าร่วมนะครับในส่วนของ แอปพลิเคชันนี้นะครับก็แนะนำให้ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเพื่อนนะครับที่ ใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่เนี่ยเพราะว่ามันจะได้เยอะนะครับในส่วนของการดูวิดีโอนะ หลังจากที่เรานะครับได้รับเหรียญมาแล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะนำเหรียญของเรานะครับมาแลกเป็นเงินสดได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีอยู่ สามสิบสองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น เหรียญนะครับ ก็จะตีเป็นเงินเนี่ยก็จะประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ก็กดไปที่ถอนเงินได้เลยนะครับ วันหนึ่งนะครับมันมีการปรับใหม่แล้วนะครับ จากเดิมนะครับก็คือการถอนไม่จำกัดจำนวนนะครับ แต่ว่ามันก็มีจำกัดจำนวนมาแล้วนะครับก็คือวันหนึ่งจะสามารถที่จะถอนสูงสุดก็คือวันละ สามพัน บาทเลยนะครับ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยจะสามารถที่จะ ถอนสูงสุดนะครับได้แค่ สามพัน บาทต่อวันนะครับ ก็ถ้าเกิดมี หกพัน บาทเนี่ยถอนไปวันนี้ สามพัน นะครับแล้วอีก สามพัน เนี่ยพรุ่งนี้ก็มาถอนใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เลือกจำนวนเงินนะครับจำนวนขั้นต่ำก็คือสิบห้าบาทนะครับจนไปถึงจำนวนเงินทั้งหมดก็คือ สามพัน บาทเลยนะ ก็เลือกจำนวนเงินนะครับที่เราจะทำการถอนนะครับจากนั้นก็กดถอนได้เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะพาเรานะครับ เด้งกันไปสู่หน้าต่างของเมนูการถอนนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะครับ ก็แคปไว้ก็ได้นะครับ เป็นหลักฐานในส่วนของการถอนนะครับ ถ้าเกิดเราถอนจำนวนเงินเยอะๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่เบอร์ในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ก็จากนั้นกดถอนเงินได้เลยนะครับ จากนั้นมันก็จะให้เราเนี่ยยืนยันอีกรอบนะครับ ว่าจำนวนเงินที่เราเนี่ยถอนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เบอร์ที่เรากรอกไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทางแอปจะไม่มีการรับผิดชอบใดๆนะครับ ก็ต้องเช็คและก็ตรวจสอบให้ดีนะครับ ว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะ หลังจากที่ถูกต้องแล้วนะครับ หรือว่าเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดยืนยันเพื่อทำการถอนเงินได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีข้อความในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถอนเข้าทันทีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจำนวนเงินเนี่ยมันค่อนข้างได้เยอะนะครับ อ่ะก็มีข้อความจาก True Money Wallet นะครับคือขณะนี้ก็คือข้อความเงิน สามพัน บาทที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อสักครู่นะครับ กลับสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ ตรงยอดเงินของเรานะครับ ก็จะหายนะครับ ก็จะเหลือแค่ สองพันเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ก็สามารถที่จะถอนได้ในวันหลังนะครับ ส่วนใครที่อยากจะถอนเงินจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ ก็ต้องมีขั้นต่ำนะครับ อย่างน้อย ห้าร้อย บาทนะครับ เพื่อที่จะถอนเงินในสองจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดมี สี่ร้อย นะครับ ก็จะสอนอ่าก็จะถอนนะครับ สูงสุดได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเก็บนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆให้มันครบ ห้าร้อย บาท หรือว่า หกร้อย บาท ก็สามารถที่จะถอนเงินได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนเงิน สามพัน ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ ก็ผมเก็บสะสมมานะครับ มันก็หลายวันนะครับ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งได้ สามพัน เลยนะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งได้ สามพัน เนี่ย ป่านนี้ผมคิดว่าน่าจะรวยแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันตกเฉลี่ยอยู่แค่วันละร้อยสองร้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอาจจะมี ได้บ้างลดบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเห็นจำนวนเงินผมไม่เยอะอย่างนี้นะครับ มันก็เก็บสะสมมาค่อนข้างที่จะนานนะครับ ถึงจะมาทำคลิปนี้นะ เพราะนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจนะครับว่าถ้าเกิดได้วันละ สามพัน จริงเนี่ยก็ อาจจะรวยเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่ถามเข้ามาว่าการเล่นแอปพลิเคชันนี้หรือว่ากิจกรรมเนี้ยมันต้องทำยังไงนะครับ หรือว่าต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหรือเปล่านะครับคำถามนี้นะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมขอตอบวันนี้เลยนะครับว่ามันมีให้เราเนี่ยยืนยันจริงๆนะครับว่าการที่เราจะเข้ามาเล่นในสองกิจกรรมนี้ก็ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ถึงล่ะ สามารถที่จะเล่นได้ไหม ผมไปอ่านกฎมาให้แล้วนะครับ ว่ามันสามารถที่จะเล่นได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะศึกษาเองก็ได้นะครับ โดยกดข้อตกลงนะครับ หรือว่าข้อกำหนดและก็เงื่อนไขนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คดูได้นะครับ แต่ว่าผมไปอ่านมาคร่าวๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับก็คือวันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับ ก็มันยังสามารถที่จะทำได้นะครับ แม้ว่าเราเนี่ยอายุไม่ถึง สิบแปด นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับ โดยมีเงื่อนไขประมาณนี้นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยจะเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือ อ่านข้อตกลงนะครับ หรือว่ายอมรับเงื่อนไขนี้ได้เองก็คือสามารถที่จะยอมรับนะครับ ข้อตกลงในส่วนของการที่เราจะหาเหรียญหรือว่าหา หาเหรียญนะครับ จากการดูวิดีโอเนี่ยได้เองนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะมีสิทธิ์เนี่ยที่จะ ยืนยันเองนะครับ ว่าเราสามารถที่จะเล่นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอตอบตรงนี้เลยนะครับ ว่าอายุไม่ถึง สิบแปด ปีเนี่ยมันก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เราก็กดยืนยันยืนยันไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากดูให้ชัวร์นะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับ ว่าให้อ่านข้อตกลงและก็เงื่อนไขให้ดีๆนะครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งนะครับที่ มีเพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ดูมาถึงขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะคิดว่าเออคำถามนี้นะครับ อาจจะอยู่ในหัวเรานิดนึงก็ได้นะครับคำถามนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆจาก หลายๆคนนะครับเข้ามาถามนะครับ ว่านะครับการที่เราเล่นกิจกรรมนี้นะครับ จะมีรายได้หรือว่าภาษีย้อนหลังหรือเปล่านะครับ การที่เราได้รับเงินมานะครับ จากแอปพลิเคชันนี้อยู่ จากแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยทางแอปนะครับก็จะได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการมี user ใหม่เข้ามาเล่นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะมีการนะครับเสียภาษีย้อนหลังนะครับ หรือว่ามีการเรียกเก็บเงินนะครับ เพราะนั้นเนี่ยปัญหานี้ก็ ผมขอตัดไปเลยนะครับว่าไม่มีแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีแต่นะครับ ถ้าเกิดเรามีการใช้โปรแกรมนะครับ หรือว่าโปรแกรมช่วยดูโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ หรือว่าการเชิญเพื่อน user ปลอมนะครับ ก็อาจจะมีความผิดนะครับ ทางพรบคอมพิวเตอร์อะไรก็ว่ากันไปนะ เพราะนั้นเนี่ยก็ ตรงนี้นะครับก็ลองไปอ่านกฎมาแล้วนะครับ มัน ไม่มีการเรียกเก็บเงินนะครับ เพราะว่าทางแอปก็ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็ได้ของเรานะครับ ถ้าเกิดเราหาได้เยอะเราก็ได้เยอะนะครับ ไม่มีการหักภาษี ไม่มีรายได้ย้อนหลังแน่นอนนะครับ เพราะนั้นใครที่ดูมาถึงขนาดนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ก็ อาจจะดูเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากดูเข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์นะครับ ที่สอนคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ลองไปทำตามได้ ลิงก์จะอยู่ใต้ description นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอสอนละเอียดนะครับ ก็ทำการสอนไว้นะครับ หลายคลิปแล้วนะครับ ก็ลองไปดูได้ในช่องนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการหาเงินจากแอปพลิเคชัน TikTok นะครับโดยการดูวิดีโอเนี่ย ก็ยืนยันอีกเสียงนะครับ ว่ามันสามารถที่จะทำได้จริงนะครับ ก็ประมาณนี้ใครมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอหน้าเออใต้คลิปวิดีโอนี้ <laughs> เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็จะมาตอบให้ดูนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้ ถ้าเกิดใครดูอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เจอกันครับ เจอกัน